ค่ะ พี่แพรอักษรจุฬาเจ้าของเพจ Facebook Great Chula Tutor สอนภาษาอังกฤษออนไลน์ กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาต่อในแจกข้อสอบ GAT Eng นั่นเองนะคะ เป็น part สุดท้ายแล้ว part ที่ 6 นะคะ ก็คือ Cloze Test นะคะอ่ะจากที่ครั้งที่แล้วที่แพรมาลง Error Identification นะคะ หลายๆ คนก็จะแบบ โอ๊ย อยากเรียนต่อแล้วนะ อันนี้คิดเองนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ทุกๆ คนแบบว่ามีfeedback ที่ดี มีinbox เข้าไปหาแพรที่ Facebook เพจ Facebook แล้วก็ใน Instagram ด้วยนะคะ ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ทักทายน้อง ๆ กันก่อนนะสำหรับคนที่เข้ามาดูแพรเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กด notification ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนพี่แพรเข้ามาอัปโหลดวิดีโอนะคะ YouTube ก็จะเตือนเรา ติ้งติ้งเลยแพรมาแล้วนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับคนที่อยากได้เอกสารนะคะ ดาวน์โหลดได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยแพรแปะไว้ให้ทั้งใน description แล้วก็ใน top comment นะคะอ่ะโอเค วันนี้มาในแจกข้อสอบนะ เออ อย่าลืมด้วยนะเด็กที่ไปถามพี่แพรใน inbox นะคะเออถามว่าแบบเฮ้ยมีคอร์สอะไรบ้างหรืออะไรเงี้ยเข้าไปดูในเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ตอนนี้พี่แพรมี 3 คอร์สด้วยกันนะคะ ก็คือคอร์สสำหรับเด็กม .3 จะติวโอเน็ตแล้วก็เตรียมเข้า ม.4 หรือว่าขึ้นมปลายอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็คอร์สสำหรับเด็กม .6 มี 2 คอร์สนะคะ ก็คือ GAT Eng แล้วก็จะเป็นวิชาสามัญทั้งสองนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่สำคัญ แล้วก็เป็นข้อสอบนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ทั้งหมดนี้นะเป็นวิดีโอคอร์สนะคะ 30 ชั่วโมงนะคะ ดูได้ไม่หมดอายุหนังสือส่งฟรีถึงบ้านนะจ๊ะ อ่ะโอเค มาต่อกันเลยใน Cloze Test พี่แพรเอามาให้ 5 ข้อ ตรงนี้จะเป็นแบบว่า paragraph ให้อ่านแล้วก็ให้เติมคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ก็จะมีส่วนมากจะเป็นเรื่องของ grammar Cloze Test ตรงนี้เป็น grammar นะคะโอเค มาดูเลยแต่ละประโยคนะคะ เรื่องนี้เขาบอกว่า hormones นะไม่ใช่ฮอร์โมนที่พลุงพล่านในร่างกายของเรา แต่เป็นอะไรคะ series hormones นะคะเขาบอกเนี่ยเขาขยายมาบอกว่าเห็นคอมมาข้างหลังปะเออคอมมาและคอมมาตรงนี้เขาบอกถึงส่วนขยายขยายอะไร ขยายคำนามข้างหน้า คือจะบอกว่าฮอร์โมนตรงนี้ไม่ใช่ฮอร์โมนที่มันพลุงพล่านในร่างกายของเรา แต่มันเป็น series hormone produced by Grammy own GMM Thai Hub GTH นั่นเองนะคะเขาบอกว่าอะไร hormones has been broadcast online and on television นะ verb อยู่นี่ค่ะนะก็คือเขาบอกว่าซีรีส์ฮอร์โมนเนี่ยก็ได้แพร่กระจายหรือว่าได้แบบปล่อยออกไปทั้งทางออนไลน์และทางทีวีนะคะ a total of 9 episodes episode ตรงนี้ก็คือตัวย่อ EP นะคะที่เราแบบว่าคุ้นเคยกันนั่นเองเขาบอกว่า a total of 9 episodes จุดจุดจุด since May 2013 นะคะ เห็นคำว่า since ปะ since คือตั้งแต่ใช่ปะตั้งแต่เห็น since ที่ไหนนะคะ มันเป็นตัวบอกอะไร ตัวบอก tense อะไรนะลูก perfect นะคะ perfect และตรงนี้มันคือปัจจุบันก็คือยังปล่อยออนไลน์อยู่ใช่ปะเออ นะคะ ดังนั้นคือเขาปล่อยตั้งแต่ปี 2013 จนถึงตอนนี้ยังปล่อยอยู่ ฉะนั้นเป็น present perfect present perfect นั่นเองอ่ะ เขียนสลับกันเอาเองนะคะ อ่ะ ข้อ 51 ไปดูเลย present perfect มีอะไรบ้างล่ะ มี 1 2 3 และ 4 ข้อ 5 ตัดออกไปนะคะ present perfect คือ have has บวก verb ช่อง 3 ทีนี้พี่แพร หนูจะใช้ have หรือใช้ has ดีคะ ไปดูประธานค่ะว่าเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์นะคะ a total of 9 episodes เด็กหลายคนอาจจะบอกว่า nine episodes เป็นนามหลักใช่ปะไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะ นามหลักคือนามที่อยู่ข้างหน้า ข้างหน้า of นะคะ a total a total ก็คือทั้งหมด เขารวมเป็น 1 กลุ่ม 1 กลุ่มทั้งหมดนะ ก็คือเอกพจน์นะคะ ดังนั้นพี่แพรไม่เลือกข้อ 1 กับข้อ 3 ตัดออก คือคำว่า a เนี่ย <coughs> ก็บอกจำนวน 1 อยู่แล้วอะเออ นะคะ เหลือข้อ 2 กับข้อ 4 เห็นไหมง่ายไหม ง่ายมาก ๆ เลยนะ เออ พี่แพรค่ะ ข้อ 2 กับข้อ 4 ต่างกันยังไงคะ อันนี้เป็น active voice ประธานกระทำเอง และนี่คือ passive voice ประธานถูกกระทำ ไปดูค่ะว่าประธานเขากระทำตัวเองได้ปะคำว่า release นี่คือปล่อยนะคะ ปล่อย ซีรีส์ปล่อยตัวเองได้ปะ ซีรีส์ฮอร์โมนปล่อยตัวเองได้ปะไม่ได้ มันต้องถูกอะไร ถูกคนปล่อย ข้อนี้ตอบข้อ 2 หรือข้อ 4 ตอบข้อ 2 เก่งมากเลย เห็นไหมนะคะ choice คือพี่แพรจะบอกว่าข้อสอบ choice 5 choice เนี่ย มันจะมั่วไปแล้ว 3 ใกล้เคียงกัน 2 เราค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่า เฮ้ย ข้อสอบมันหลอกเราประมาณนี้อ่ะ เออ นะคะอ่ะไปดูต่อเลย นี่อ่านแบบเพลินๆเลยซีรีส์ฮอร์โมนที่เราดูอยู่แล้วใช่ไหมพี่ต่อธนภพไง ใครไม่ดูบ้างล่ะ เออพูดถูกเรื่องปะเนี่ย ใช่ไหมฮอร์โมนต่อธนภพใช่ปะเออ กับเก้าสุภัสราปะเออ พี่แทดูผิดเรื่องปะเนี่ย เออ ถ้าพี่แทดูผิดก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูประโยคต่อไปค่ะ The plot revolves around a group of teens who face จุด as they go through the phase of being a Thai high school students นะคะอ่ะเขาบอกว่าพล็อตของเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรคะ เออ มันเกี่ยวกับกลุ่มของวัยรุ่นที่ซึ่งอะไรคะ ประสบพบเจอคำว่า face เนี่ย ถ้าคำนามแปลว่าหน้า แต่ถ้าเป็น verb คือประสบพบเจอเหมือนคำว่า experience นะคะ who face จุด as they go through the phase of being a Thai high school student นะคะคำว่า face ตรงนี้นะมันจะหมายถึงมุมมองอ่ะเป็นคำนามเขียนลงไปค่ะ มุมมอง point of view อะไรประมาณนี้นะคะ หรือ phase มันจะหมายถึงระยะเวลาก็ได้เขียนลงไปนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อ 52 ข้อ 52 คนที่แบบประสบพบเจอกับอะไรล่ะ นะคะ โอ้ มันมีคำนามทั้งนั้นเลย a very of problems, various problems, varieties problem, a problem of variety and a variety of problems คือกลุ่มคำนามพวกนี้นะคะ เราเห็น apostrophe s และ of พี่แพรขาใช้ต่างกันยังไงคะอ่ะพี่แพรจะบอกเดี๋ยวนี้เลยนะคะว่า apostrophe s และ of ต่างกันอย่างนี้ค่ะ มันหมายถึงแสดงความเป็นเจ้าของเช่นเดียวกันนะคะ แต่ apostrophe s นะคะ แปลจากหลังไปหน้านะคะ ส่วน of แปลจากหน้าไปหลังนะคะ ข้างหน้าเป็นคำนามเช่นเดียวกัน โอเคปะนะคะอย่างเช่นข้อ 1 a vary of problem อันนี้พี่แพรไม่เลือกอยู่แล้วเขาว่า vary ตรงนี้เป็น verb verb จะมาอยู่หน้า of หลัง of ไม่ได้ เนี่ย vary อุ้ยเลือกตัดออกไปเลยอ่ะ น่าเกลียดอ่ะนะคะสอง choice เนี้ยน่าเกลียดมากนะคะ ส่วน choice ข้อ 3 varieties problem มันจะหมายถึงปัญหาของความมากมาย variety คือความมากมายความหลากหลายใช่ปะนะคะ ส่วนข้อ 2 a problem of variety ปัญหาของความหลากหลาย ตอบได้เลยเนี่ย ข้อนี้ตอบอะไร เออ ตอบข้อ 5 เก่งมาก a variety of problems ความหลากหลายของปัญหานั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบไปแล้วนี่หว่า ตอบข้อ 5 นะคะ a variety of problems คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เด็กวัยรุ่นที่เขาประสบพบเจอกับความหลากหลายของปัญหา เออ นะคะ ดูประโยคต่อไปเลยนะคะ ประโยคต่อไปบอกว่า the series acquire acquire หมายถึงเรียกร้อง เอ้ยหมายถึงได้รับเรื่องนี้นะคะ มันได้รับอะไรเนี่ย จุดจุดจุด over a short period of time with its explicit and accurate depiction of issues young Thais face in real life such as sex, drug, blah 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 ก็คือเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่า เขาได้รับจุดจุดจุดคือใน episode ใน period ใน short period นะคือระยะเวลาสั้นๆนะนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันเป็นการที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่า ที่มันชัดเจนนะคะคำว่า explicit หมายถึงชัดเจนนะคะ แล้วก็ accurate ก็คือถูกต้องแม่นยำนะคะ เป็นปัญหาของเด็กไทยนะคะ เรื่องเซ็กส์ เรื่องยา แล้วก็เรื่องความรุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะะข้อ 53 ค่ะ ไปดูค่ะ เขาได้รับอะไร ได้รับแฟนๆ อย่างล้นหลามเลยใช่ไหมเราเห็นคำว่า of นะคะ of แปลจากหลังไปหน้าหรือหน้าไปหลัง หน้าไปหลังไงคะลูกนะคะ ข้อ 5 ก่อน million of fan ปะ ล้านของ แฟนแฟนแฟนหนึ่งคนปะเนี่ย น่าเกลียดไม่เอานะ fan of million น่าเกลียดใหญ่เลยนะคะ fans of million แฟนๆของหลายๆล้านไม่ใช่ แต่ว่าหลายๆล้านของแฟนๆนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 1 หรือข้อ2ดีคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 เก่งมากค่ะ หลายๆล้านของแฟนคลับนั่นเองนะคะ แฟนคลับหลายๆคนนะคะ แต่ถ้า million แบบนี้มันคือ 1 ล้าน ซึ่งถ้า 1 ล้านของแฟนๆเขาจะใช้ a million of fans แบบนี้ หรือไม่ก็ 1 million โอเคปะมันจะมีคำมาบอกว่ากี่กี่ล้าน แต่ถ้าหลายล้านเขาจะไม่เฉพาะเจาะจงเขาจะเติม s มาเลย โอเคปะ get นะนะคะะไปดูต่อค่ะ ทีนี้มาดู series director ทรงยศทรงยศพูดถูกปะวะเออนะคะชื่อของเขานะ คือผู้จัดเนี่ยเขาบอกว่าเขา concern เขากังวลนะคะเกี่ยวกับการสร้างเรื่องฮอร์โมนขึ้นมาจุดจุดจุด สังคมไทยนั้น sensitive กับเรื่องอะไรแบบนี้sort of material material ก็คือเรื่องเล่า content เนื้อหาอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ 2 ประโยคค่ะก็คือ คุณผู้จัดคุณทรงยศเนี่ยเขา concern เกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมน และ สังคมไทยเขา sensitive เกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงว่าสิ่งที่หายไปคือคำเชื่อมเก่งมากสองประโยคนี้มันอะไรกันล่ะ มันขัดแย้งกันไปด้วยกันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่า ไปดูสิค่ะ ไปดูสิคะ โทนผิดแล้วเนี่ย ข้อ 54 ค่ะ because of because as a result of although and as if เป็นแพรตัด as if บอกเลยนะ as if คือราวกับว่ามันหมายถึงการเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบก็เหมือนกาพย์กลอน คือเปรียบเทียบเหตุการณ์หนึ่งกับเหตุการณ์หนึ่ง อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะ ส่วนข้อ 1 กับข้อ 3 พี่แพรตัดออกเช่นเดียวกัน เพราะว่า because of และ as a result of ต้องบวกด้วยกลุ่มคำนามนะคะ ซึ่งทั้งสองอันนี้มันเป็นประโยคไง มันมีประธานแล้วมันมี verb แท้ด้วยนี่ไง เออ มันเป็นประโยคดังนั้น เอาอะไรดี เอาอะไรดี because หรือ although ดีคะ เป็นเหตุเป็นผลกันหรือว่าเป็นขัดแย้งกัน ข้อนี้ตอบข้อ 2 เก่งมากค่ะ because นะคะ มันจะแปลตรงตัวเลยว่า คุณทรงยศเนี่ยได้กังวลเกี่ยวกับการสร้างฮอร์โมน เพราะว่าสังคมไทยนั้น sensitive เกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์แบบนี้นะคะ มาดูประโยคต่อไปเลยค่ะ Thailand is ruled by adults who dedicate right and wrong without จุดจุดจุด any explanations โอ้โห ประโยคนี้นี่แบบ พูดถึงสังคมไทยตอนนี้แบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยถูกสร้างกฎออกกฎโดยผู้ใหญ่นะคะ โดยผู้ใหญ่ที่ จะมา ชี้ว่าอะไรถูกอะไรผิด นั่นเอง Thailand is ruled by adults who dedicate right and wrong without จุดจุดจุด any explanation โดยปราศจากการหาคำตอบหรือคำอธิบาย Without เป็น preposition หมายถึงปราศจาก เดาซิว่าถ้าเราเอา verb มาเติมข้างหลัง preposition เราเติมอะไร verb เติม ing หรือเราเรียกว่า gerund นั่นเอง อุ้ยเลือกได้เลย 55 ตอบข้อ 3 เก่งมากเลยค่ะ provide provide นะคะ provide เป็น verb หมายถึงจัดหานะคะ ในที่นี้ก็คือปราศจากการหาคำตอบหรือคำอธิบายใด ๆ ทั้งสิ้น เออ นะไปเอ้ย paragraph นี้เป็น paragraph ที่สอนเราดีมากเลยนะเนี่ย เออ นะคะจำไว้หลัง preposition ทุกตัวถ้าเป็น verb เติม ing เราเรียกว่า gerund นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ประโยคที่เหลือเราจะอ่านก็ได้หรือไม่อ่านก็ได้ อันนี้เป็นคำพูดของคุณทรงยศนะเขาบอกว่า banning movies and censoring violent media content doesn't solve issues การแบนหนังหรือว่าการเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขปัญหาเลย คนเนี่ยสามารถที่จะ think คิดได้ด้วยตัวเองนะ think for themselves. I put my thoughts into the show and am playing my part in being responsible towards society เขาพูดอย่างนี้นะคะก็คือเขาใส่ความคิดลงไปในการแสดงและกำลังเล่นอะไรเล่นบทบาทในความรับผิดชอบของสังคมอยู่เห็นป่ะ in เป็นอะไร in เป็น preposition หลัง preposition verb เติม ing เออ gerund จำไว้นะคะอ่ะวันนี้แพรขอจบแค่นี้ละกันนะคะ ใครต้องการสมัครเรียนอย่าลืมเจอแพรได้ใน inbox page Facebook Great Chula Tutor นะคะ เจอกันครั้งหน้า เดี๋ยวครั้งหน้าพี่แพรจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสอบ TOEIC นะคะ เพราะว่าพี่แพรจะเปิดคอร์ส TOEIC ในวิดีโอคอร์สด้วยนะคะ เจอกันครั้งหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า